สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูชัยเดชเนมวีระกันอีกแล้วนะครับในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับในเรื่องวัฒนธรรมไทยและภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับวันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอดีๆให้กับนักเรียนดูเหมือนเช่นเคยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมกันเลยครับ
เรื่องของวัฒนธรรมไทยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ นะ วัฒนธรรมไทยเนี่ย เขาแบ่งเป็นประเภทประเภทไป นะครับซึ่ง ที่นักเรียนจะต้องเรียนนะครับก็คือทั้งหมดนี้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวคุณครูให้หมายเลยนะครับคำว่าวัฒนธรรมก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดความเจริญงอกงามแก่หมู่คณะ เนาะอันนี้คือความหมายของคำว่าวัฒนธรรมนักเรียนอาจจะเคยได้ยินแล้วแหละนะครับว่าคำว่าวัฒนธรรมวัฒนธรรมอะไรเงี้ยนะครับมันก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดความเจริญนั่นเองนะครับผม ซึ่งวัฒนธรรมนะครับก็แบ่งออกเป็นหลายประเภทเนาะ มาดูกันเนาะ แบ่งเป็นวัฒนธรรมทางภาษานะก็ภาษาก็จัดเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะครับผม วัฒนธรรมทางวัตถุ วัฒนธรรมทางจิตใจ แล้วก็วัฒนธรรมทางขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับซึ่งจัดว่าเป็นประเภทของวัฒนธรรมนะครับซึ่งการแบ่งประเภทของวัฒนธรรมก็นะครับแล้วแต่นะว่าจะแบ่งอย่างไรนะครับส่วนใหญ่ก็จะแบ่งนะครับเป็นประมาณ 2-4 ประเภทตรงนี้นะครับ อาจจะถ้าแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ก็จะเป็นทางวัตถุกับไม่ใช่วัตถุใช่ไหมครับ แต่ในที่นี้นะครับครูแยกย่อยออกไปนะครับเป็น4ประเภทตรงนี้เพื่อง่ายในการศึกษานะครับ วัฒนธรรมไทยกับการดำเนินชีวิต เกี่ยวข้องอย่างไรกับการดำเนินชีวิตถ้าไม่มีวัฒนธรรมได้ไหม เราจะสามารถดำเนินชีวิตได้หรือไม่นะครับ จริงๆแล้วเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเรามานานแล้วแหละนะครับมัน สอดแทรกมันอยู่กับการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยไปแล้วนะครับเช่นเรื่องของพระพุทธศาสนานะครับ พระพุทธศาสนา ก็คือศาสนานะครับพุทธซึ่งเป็นศาสนา ประจำชาติไทยแล้วก็คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนับถือพระพุทธศาสนา ซึ่ง ก็จะมีเรื่องของหลักธรรมคำสอนนะครับแนวทางในการปฏิบัติในการดำเนินชีวิตนะที่เกี่ยวข้องกับ ศาสนานะครับก็ค่อนข้างเยอะเลยเนาะก็จัดว่าเป็นวัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่งอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องการไหว้ใช่ไหมครับการไหว้ที่เป็นวัฒนธรรมไทยใช่ไหมครับก็ส่วนหนึ่งก็ได้รับอิทธิพลมาจาก ศาสนานั่นเองนะครับก็คือพระพุทธศาสนาเนาะการไหว้การประนมมือเนาะนี่ก็คือตัวอย่างนะครับเรื่องของวัฒนธรรมในด้านพระพุทธศาสนานะครับ ภาษาเป็นวัฒนธรรมอย่างไร แน่นอนครับภาษามันคือสิ่งที่เราใช้ในการสื่อสารกันนะครับซึ่งการสื่อสารเนี่ยมันก็จะพาให้เราเกิดความเจริญรุ่งเรืองไปนะครับดังนั้นอะไรก็ตามที่ ทำให้เกิดความเจริญงอกงามเจริญรุ่งเรืองแก่หมู่คณะเนี่ยเราจะเรียกว่าวัฒนธรรมหมดเลยนะครับดังนั้นภาษาไทยนะครับจึงเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเนาะซึ่ง นักเรียนทราบอยู่แล้วว่าภาษาไทยนะครับเป็น ภาษาที่มีเอกลักษณ์ เฉพาะนะซึ่ง นะครับต่างชาติก็ นะ ชื่นชมนะครับในเรื่องของภาษาไทยและก็วัฒนธรรมไทยนะครับซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะของเรานะครับประเทศไทยเราก็ใช้เป็นภาษากลางในการสื่อสารเนาะตรงนี้นะครับ มารยาทไทยนะครับมารยาทไทย ก็เป็นวัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่งนะครับซึ่งมารยาทเนี่ย นะครับมันก็คือการแสดงออก คำว่ามารยาทไทยก็คือสิ่งที่แสดงออกมานะครับนะ ถูกต้องนะครับนะเป็นรูปแบบของไทยนะครับเราเรียกว่ามารยาทไทยนะครับถูกต้องตามกาลเทศะต่างๆนะครับเรียกว่ามารยาทไทยเนาะก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับคนไทยเราเนาะเคารพผู้ใหญ่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความเมตตากรุณานะครับนิสัยขี้เกรงใจนะครับรักสงบแล้วก็มีไมตรีนะครับถือว่าเป็น มารยาทไทยเป็นเอกลักษณ์นะครับพิเศษอย่างหนึ่งของคนไทยเราเลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของ เกษตรกรรมนะครับเกษตรกรรมนะครับเป็น สิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยเรามาตั้งแต่อดีตแล้วอย่างที่เราได้ยินว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศเกษตรกรรมใช่ไหม ใช่ครับในสมัยก่อนเนาะประเทศไทยเรามีสภาพภูมิศาสตร์ที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสมในการเพาะปลูกนะพูดง่ายคืออุดมสมบูรณ์ว่างั้นในน้ำมีปลาในนามีข้าวใช่ไหมครับดังนั้นเกษตรกรรมจึงเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยเรามานะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังก่อให้เกิด วัฒนธรรมนะครับประเพณี หรือภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับที่สำคัญที่เกี่ยวกับเกษตรกรรมอีกด้วยนะเช่นประเพณีเห็นไหมครับ ประเพณีนะครับที่เกี่ยวกับเกษตรกรรมก็อย่างเช่นพิธีแรกนาขวัญนะครับพิธีทำขวัญข้าว ไหว้บูชาพระแม่โพธิ์ศพอย่างเงี้ยนะครับถือว่า <coughs> เป็นวัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรมนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของศิลปกรรมแขนงต่างๆนะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจหรือว่า นะครับ อิทธิพลนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากศาสนาด้วย มาจากเรื่องของนะครับการดำเนินชีวิตประจำวันต่างๆนะครับก็สามารถสร้างสรรค์ออกมาเป็นสถาปัตยกรรมเป็นศิลปกรรมต่างๆนะครับนะได้อย่าง ลงตัวแล้วก็มีเอกลักษณ์นะครับนะ คุณค่าและความสำคัญ มาดูกันวัฒนธรรมสำคัญอย่างไร นะครับ เขาบอกว่าวัฒนธรรมเป็นเป้าหมายสำคัญในการดำรงชีวิต นะพูดได้ดีเลยเนาะเป็นเป้าหมาย นะครับดังนั้นการใช้ชีวิตของเราเนี่ยนะครับในแต่ละวันเนี่ย แทบจะบอกได้ว่าเราเกี่ยวข้องกับเรื่องของวัฒนธรรมไทย ยกตัวอย่างง่ายๆเวลานักเรียนมาโรงเรียนใช่ไหมครับ ก่อน นะครับจะจากคุณพ่อคุณแม่ก็สวัสดียกมือไหว้ใช่ไหมครับพอมาเจอคุณครูที่โรงเรียนก็ยกมือไหว้ทักทายนะครับนี่คือเอกลักษณ์นะครับเป็นวัฒนธรรมไทยนะก็เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของเราอยู่แล้วนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นสิ่งที่ใช้ควบคุมสังคมด้วยนะครับ เป็นสิ่งที่กำหนดพฤติกรรมนะครับ เป็นสิ่งที่ตอบสนองความต้องการทางด้านจิตร่างกายจิตใจด้วยครับหล่อหลอมบุคลิกภาพนะของสังคมนะครับให้ไปในทางที่ดีแล้วก็ก่อให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับผมนี่คือลักษณะของวัฒนธรรมไทยนะครับเป็นคุณค่าและความสำคัญเลยตรงนี้นะครับ การอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับ ศึกษานำไปปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสม นี่ถือว่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเลย ปัจจุบันนะครับวัฒนธรรมต่างชาติที่เข้ามามีบทบาทเนาะเข้ามาในประเทศไทยนะครับก็ ไม่ได้ว่าไม่ดีหรอกนะครับวัฒนธรรมหลายๆอย่างเขาก็มีข้อดีนะครับของเขามีประโยชน์นะดังนั้นการที่เราอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะว่ามันคือเอกลักษณ์ของชาติเรานะครับแสดงความเป็นนะครับหนึ่งอันเดียวกันนะครับดังนั้น นักเรียนต้องศึกษาและก็นำไปปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยนะครับซึ่งเราต้องร่วมกันดูแลนะครับให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับแล้วก็ร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยไปนะครับช่วยเผยแผ่วัฒนธรรมนะครับเท่าที่ทำได้ครับนักเรียนนะครับมีความสามารถหรือว่านะครับอาจจะนะครับเป็นตัวแทนอย่างเงี้ยนะครับนะยกตัวอย่างเหมือนน้องเทนนิสใช่ไหมครับไปแข่งกีฬานะครับได้เหรียญทองมานะครับ ก็ เป็นการเผยแพร่นะครับนะอย่างน้อยๆก็ให้เขารู้แล้วว่านะคนไทยนะครับมีความสามารถนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นเมื่อกี้เป็นเรื่องของวัฒนธรรมไทยเนาะวัฒนธรรมคือสิ่งที่ก่อให้เกิดความเจริญงอกงามแก่หมู่คณะนะครับส่วนคำว่าภูมิปัญญา ภูมิปัญญาท้องถิ่นนักเรียนน่าจะเคยได้ยินนะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับคือความรู้และก็ประสบการณ์ ที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาในการดำเนินชีวิต และก็มีการถ่ายทอดพัฒนาแล้วก็สืบต่อกันมาเราจะเรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่น นะครับดังนั้นอะไรก็ตามที่มันเกิดจากความรู้เกิดจากประสบการณ์นะครับของชาวบ้านหรือว่าของนะครับบรรพบุรุษเราเนี่ย นะไม่ว่าจะเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตการแก้ปัญหาอะไรกันต่างๆ แล้วมีการสืบทอดพัฒนานะครับต่อๆกันมาเนี่ยถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นได้ทั้งหมดเลย นะครับซึ่งถ้าแบ่งเป็นประเภท แบ่งเป็นด้านโอ้โหเยอะมากๆนะภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกัน ประเภทของภูมิปัญญาท้องถิ่นครับ1ครับเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อพิธีกรรมต่างๆ ความเชื่อพิธีกรรม คำว่าความเชื่อเนี่ย อาจจะมองแล้วอาจจะเป็นในรูปของนามธรรมเนาะมันไม่สามารถจับต้องได้นะครับก็แล้วแต่ว่าใครมีความเชื่ออย่างไรนะครับแต่ นะครับคนไทยเราก็มีภูมิปัญญาในเรื่องของความเชื่อตรงนี้นะครับพิธีกรรมต่างๆจะทำอะไรก็ต้องดูฤกษ์ดูยามใช่ไหมครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันตรงนี้นะครับในอดีตก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะครับ ศิลปะ วัฒนธรรมประเพณีอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับเกิดจากประสบการณ์นะครับนะอย่างตัวอย่างในภาพก็คือนะครับเป็นการแสดงใช่ไหมครับก็การแสดงเนี่ยกว่าจะเกิด ขึ้นแล้วก็กว่าจะพัฒนามาจนสมบูรณ์จนสวยงามที่เราเห็นที่เราชมกันอยู่ทุกวันนี้ มันก็ต้องผ่านประสบการณ์ ผ่านการถ่ายทอด จากรุ่นสู่รุ่นพัฒนาสืบต่อกันมานะครับจนเป็นศิลปะวัฒนธรรมประเพณีตรงนี้ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ครับจัดเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นได้ นะอันนี้ในด้านของศิลปะนะครับ อาชีพ และการพัฒนา ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะในเรื่องของการประกอบอาชีพต่างๆนะครับเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเหล่านี้นะครับอาจจะนะครับในที่นักเรียนเห็นในปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย อาจจะมีพื้นฐานนะครับหรือว่า พัฒนามาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านก็ได้ นะครับนักเรียนสามารถยกตัวอย่างได้ไหมอย่างในเรื่องของเทคโนโลยีอย่างเงี้ยครับอย่างเครื่องสีข้าวนะครับที่ในปัจจุบันนะครับเครื่องสีข้าวในปัจจุบันนะอย่างรถเกี่ยวข้าวเนี้ยก็พัฒนามาจากสมัยก่อนที่เป็นนะทำจากมือใช่ไหมครับแล้วเริ่มพัฒนานะเป็นเครื่องมือที่ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆนะครับจนเป็นเทคโนโลยีที่เราใช้ในปัจจุบันเหล่านี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างหนึ่งนะครับผมในเรื่องของการประกอบอาชีพด้วยนะครับ ต่อมาครับภูมิปัญญาท้องถิ่นมีความสำคัญและมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของคนในท้องถิ่นนะอย่างไรลองดูนะ ปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตครับ เรื่องของปัจจัย4เนาะนักเรียนรู้อยู่แล้วเนาะปัจจัย4นะครับมีเรื่องของอาหารใช่ไหมครับที่อยู่อาศัยนะ เครื่องนุ่งห่มแล้วก็ยารักษาโรคเหล่านี้ นะครับคุณครูจะยกตัวอย่างในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับให้นักเรียนได้นะครับเข้าใจตรงนี้ว่าเพราะว่าเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับครูจะมีภาระงานให้เนาะวันนี้นะครับเป็นภาระงานในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยนะครับในเรื่องของ ปัจจัย4หรือว่าสิ่ง ที่เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตเนี่ย นะครับอาหารยกตัวอย่างอาหาร การถนอมอาหาร ที่เป็นภูมิปัญญาของคนไทยใช่ไหมครับอย่างยกตัวอย่างสมมติ เรา ปลูกกล้วยไว้ ได้กล้วยมา1หวีอย่างเงี้ย ทำยังไงถ้ากินไม่หมดทานไม่หมด ทำยังไง ถ้าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะเป็นคนเฒ่าคนแก่เขาก็จะเอาไปตากแห้งใช่ไหมหรือเอาไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นนะครับเนี่ยนะครับเป็น ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับอย่างการสร้างที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ย อันนี้โอ้โหเด่นชัดมากๆเลยบ้านเรือนไทยใช่ไหมครับนักเรียนน่าจะเคยเห็นเนาะบ้านเรือนไทยนะครับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างหนึ่งเลย นะในการสร้างบ้านเนี่ยนะครับเราสามารถสร้างจากไม้ นะถ้าบ้านเรือนไทยจริงๆเนี่ยแบบฉบับดั้งเดิมเนี่ย นะไม่มีตะปูไม่มีน็อตเลยนะครับ เขา บรรพบุรุษเราเนี่ยสามารถสร้าง นะครับให้บ้านเนี่ยมีความคงทนแข็งแรงได้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ตะปูไม่ต้องใช้ไม้เลยสมัยไม่ต้องใช้น็อตเลยในสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีใช่ไหมครับเขาก็มีภูมิปัญญามีวิธีการของเขาก็มาจากประสบการณ์จากความรู้ถ่ายทอดกันมานะครับ นี่ถือว่าเป็นภูมิปัญญาได้นะครับเรื่องของการแต่งกายนะครับชุดไทยนะครับเสื้อผ้าที่เราใช้ การถักทอนะครับลวดลายต่างๆก็ล้วนแต่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้งนั้นเลยนะครับหรือแม้แต่นี่ครับในยุคนี้สำคัญมากๆยารักษาโรค ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในสังคมแทบจะทุกยุคทุกสมัยครับนะยารักษาโรคเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆแน่นอนครับทุกคนเกิดมาต้องเจ็บป่วยอยู่แล้วนะครับดังนั้นเมื่อเจ็บป่วยเนี่ย ก็ต้องรักษาใช่ไหมครับในสมัยก่อนเนี่ยไม่มียาปฏิชีวนะไม่มีโรงพยาบาลที่ทันสมัยเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่ได้ทันสมัย แล้วคนสมัยก่อนเขามีชีวิตอยู่ได้อย่างไรเวลาเขาป่วยเขารอดได้อย่างไรนะครับก็นี่แหละครับในเรื่องของภูมิปัญญานี่แหละ นำสมุนไพรนะพืชสมุนไพรต่างๆมาทำยารักษาโรคนะครับอย่างที่นักเรียนจะได้ยินเนาะในปัจจุบันที่เขานะครับบอกว่าสมุนไพรชนิดนี้นะสามารถต้านโควิดได้อย่างนู้นอย่างนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าทางการแพทย์เขานะครับมันมีผลอย่างไรนะอันนี้ก็นะครับเป็นเรื่องของนะครับเทคโนโลยีสมัยใหม่เนาะแต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยยาเรื่องของสมุนไพรเนี่ย นะครับใช้จริงๆครับใช้จริงๆนะอย่างถ้าสมมุติไม่สบายนะครับเป็นไข้อะไรเงี้ยก็จะนะครับ รับประทานพวกสมุนไพรพวกฟ้าทลายโจรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ช่วยรักษาได้บรรเทาได้อย่างเจ็บคอเงี้ยก็จะมีเรื่องของน้ำมะนาวหรือว่าสมุนไพรอย่างอื่นนะครับ โดนไฟไหม้นะครับน้ำร้อนลวกเงี้ยก็ใช้ว่านหางจระเข้อะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นภูมิปัญญานะนักเรียนเคยสงสัยไหมว่าแล้วใครมันเป็นคนคิดอ่ะ รู้ได้ไงว่าต้องใช้ยาชนิดนี้ต้องใช้สมุนไพรอย่างนี้แล้วถึงจะหาย บางอย่างเนี่ยกินไปตายก็มี <laughs> นะครับดังนั้นอ่ะ ภูมิปัญญาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆครับ นะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันสืบทอดกันมาเนี่ยมันมีการลองผิดลองถูกโอ้โหกว่าเขาจะคิดสูตรสำเร็จมาได้ให้เราใช้ในปัจจุบันเนี่ยเราไม่รู้ตายไปไม่รู้กี่คนแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่ามากๆนะครับเรื่องของภูมิปัญญาเนาะตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับที่ใช้ในการดำรงชีวิต ต่อมาครับเป็นการส่งเสริมเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับ คิดค้นประดิษฐ์เครื่องมือต่างๆเช่นเครื่องมือทางการเกษตรนะครับ ต่างๆเครื่องมือจับสัตว์น้ำโอ้โหอันนี้ชอบมากๆเลยนะเครื่องมือจับสัตว์น้ำเนี่ยเนาะนะครับคนไทยเรามีอุปกรณ์นะครับคิดค้นอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับที่ใช้ในการจับสัตว์น้ำหรือว่าอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับนะอันนี้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเลยเนาะบรรพบุรุษเราเนี่ยเก่งมากๆนะครับอย่างการทอผ้าเงี้ยก็คิดค้นเครื่องทอผ้าอย่างง่ายๆขึ้นมาก็ประกอบไปด้วยไม้อะไรต่างๆนะครับก็นะคิดค้นขึ้นมาเก่งนะครับคนไทยก็เก่งนะครับคิดค้นตรงนี้ขึ้นมานะสร้างรายได้เข้าสู่ท้องถิ่นได้ด้วยนะครับผมอย่างเช่นสินค้า OTOP ตรงนี้นะครับการแสดงการละเล่นต่างๆนะครับต่างชาติก็ชื่นชมนะครับว่าประเทศไทยเรามีเอกลักษณ์นะครับความเป็นไทยไม่เหมือนที่อื่นไม่เหมือนชาติอื่นๆนะครับนักเรียนสังเกตได้ว่าชาวต่างชาติเนี่ยเวลาเขามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย เขาจะไปในที่ ที่คนไทยเราส่วนใหญ่ไม่ค่อยไปกัน คนไทยเราส่วนใหญ่เวลาจะไปเที่ยวก็ไปเดินห้างใช่ไหมครับห้างสรรพสินค้าไปเที่ยวนู่นเที่ยวแต่ฝรั่งเวลาเขามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเขาจะไปตามตลาดน้ำตามชุมชนตามอะไรต่างๆเนี่ยเขาแบบเขาต้องการเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมตรงนี้นะครับก็คิดคนละอย่างกันนะครับนะเราอาจจะเคยชินไปแล้วนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างหนึ่งนะครับ การอนุรักษ์และก็เผยแพร่นะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นเนาะก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับตระหนัก ให้เห็นถึงคุณค่าความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่น นะครับแล้วก็ส่งเสริมถ่ายทอดความรู้นะจากรุ่นสู่รุ่นนะครับตรงนี้นะสำคัญมากๆนะครับในปัจจุบันก็นะคนที่ มีความรู้เรื่องภูมิปัญญาเนี่ยก็เริ่มอายุมากนะครับเริ่มล้มหายตายจากไปเยอะแล้วนะครับถ้าไม่มีการสืบทอดนะครับ ให้กับชนรุ่นหลังเนี่ยคิดว่าบางอย่างมันก็อาจจะหายไป นะครับนะมีหลายๆอย่างแล้วภูมิปัญญาของไทยเราหลายอย่างเนี่ยนะครับเริ่มที่จะลืมเลือนหายไปแล้วนะครับนะซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะตรงนี้นะครับนะให้ความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่นะครับน่าสนับสนุนเนาะตรงนี้ประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับก็เป็นเรื่องของการอนุรักษ์แล้วก็เผยแผ่นะครับตรงนี้นะสำคัญ
จบกันไปแล้วนะครับนักเรียนในเรื่องวัฒนธรรมไทยและภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วอย่าลืมนักเรียนทำใบงานให้คุณครูด้วยนะครับที่คุณครูได้มอบหมายให้กับนักเรียนไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ